สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิว Knight สายพ่นไฟนะครับว่าใส่ของอะไรยังไงนะครับ แล้วมีการอัพ status ต่างๆเนี่ยยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับที่สำคัญก็คือระหว่างหอกงาและหอกพ่นไฟเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยอันไหนมันแรงกว่านะครับ เอาครับเรามาเริ่มกันที่ของสวมใส่เลยนะครับ ของสวมใส่อันนี้ครับเป็นเซตหอกงานะครับ ซึ่ง ดูจากทางด้านซ้ายก่อนเลยนะครับด้านซ้ายเนี่ยโล่เป็น Static Shield นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ อัพขั้นสุดเหมือนเดิม ใส่การ์ด Pumpkin นะครับ เพื่อกันพวกวิสากันเวทต่างๆนะครับ ต่อไปเป็น Stun Armor Stun Armor อัพ10Stun Armor นะครับ บวก 15 ใส่กบแดงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผ้าคลุมครับ ผ้าคลุมเนี่ยผมใส่เป็น Meteor นะครับ บวก 10 ใส่การ์ด DJ นะครับ ลด damage natural อีก 10%รองเท้า Rune Boot บวก 12 ครับ ออฟไม่ได้มีอะไรใส่ Fallen Bishop นะครับ เพิ่ม damage ต่อ Demi Human 15%นะครับ Dullahan บวก 15 นะครับ ก็damage INC เนี่ย 3.2 ตีใกล้ 7.5 นะครับ แล้วก็อัพขั้นสุด Super Bear การ์ดดาว 1 ใบ อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นบวก 12 ใส่ damage increase เนี่ยมันจะอยู่ที่ 3 นะครับ มันจะน้อยกว่านิดนึงคือจริงๆผมอัพยากมาก คือจริงๆสุ่ม 120 ล้านใช่ป่ะ สุ่มว่าแมว 120 ล้านอ่ะ ที่มันการันตีอ่ะไอ้เนี้ย ปึ๊บปึ๊บอันไหนวะ เนี่ย คูปองเสริมเวทเครื่องประดับขั้นสูงเนี่ย คือผมออฟเว้ย120 ล้านครั้งหนึ่งใช่ไหมหนึ่งคลิกเนี่ย120 ล้าน แล้วคือมันได้มาเว้ย ได้มาแต่เป็น damage increase 1.2 อ่ะ คือผมไล่ดันจนถึง 3 นี่คือหนักแล้วอะหมดไปหลายร้อยล้านนะบอกเลย เออทั้งสองวงนะ ไม่ใช่วงเดียว หนักจัด โอเค ต่อครับหอก หอกเป็น Ivory Lance ครับ หรือหอกงาเนี่ย บวก 15 ใส่การ์ดเป็น Hydra 1ใบนะครับ แล้วก็ Peony ดาว 1 ใบ โอเค หมวกจะใส่เป็นหมวกบ้านกิวนะครับ ใส่การ์ดบาท 1 ใบ ฝากอีก 1 ใบนะครับ หน้าจะเป็นหน้ากาก Mister Scream นะครับ ปากก็เป็นปากคิจริงๆผมไม่มีมันได้เพนเนี่ย หลังเนี่ยบ้านกิว คือจริงๆแล้วครับ ด้านขวาทุกชิ้นน่ะ ผมจะใส่เป็นของบ้านกิวหมดเลยนะ เอออย่างเช่นหน้าใช่ไหมหน้ามันจะเป็นนี้ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เพราะว่ามันเพิ่ม ignore def ด้วย 20%แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนดูทีหลังนะครับ ว่าใส่อันเนี้ยมันแรงกว่าจริงไหม เพราะว่ามันมีผลแค่ใน GVG นะครับ อ่ะใส่ไว้เลยก็ได้ จริงๆแล้วอ่ะ Mister Scream ผมว่าผมไม่ได้ใส่วอยแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวลองแบบนี้แล้วกันนะ ส่วนปากเนี่ย ปากจริง ๆ แล้วต้องใส่ปากของบ้านกิวเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่ได้แลกมานะครับ เดี๋ยวใส่เป็นนี้ก่อนเพน3หลังใส่เป็นของบ้านกิวครับ ignore def 20 แต่ว่าก็ไม่มีผลอีก เพราะว่ามันต้องรอในกิววอลเท่านั้นนะครับ แล้วก็อัพรีไฟเป็น 6 แต่ว่าเหรียญหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพ หางผมใส่เป็น อันนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆประมูลมาได้ มันตีใกล้ 7.5 แล้วก็ damage increase เหมือนเดิมครับ 1.5 อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ดันขึ้นมาจน 3.1 เนี่ย อ่ะ โอเค เซตหอกงาประมาณนี้นะครับ status นะครับที่ผมอัพ ตอนนี้ผมไม่ได้กินอาหารเลยนะครับ ดูจากบนซ้ายเห็นปะไม่มีอาหารอะไรเลย อ่ะ มาดู status ก่อนดีกว่า Strength 67 Vit 85 Int 99 Dex 33 จริงๆแล้วครับ ที่สำคัญจริงๆนะ ผมว่า Vit อะอัพให้ลงตัวพอ คือผมอะเคยกินอาหารแล้วอัพใช่ป่ะ มันลงตัวหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้กินอาหารเนี่ย แล้วว่าเราตอนนี้มันก็อาจจะแบบมีค่าอะไรต่างๆ เพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆมันเลยยังไม่ลงตัวผมยังไม่ได้อัพใหม่ แต่ว่าประมาณนี้แล้วเราก็ต้องมี Dex สัก 33 ครับ เพื่อที่เราจะได้พ่นโดนนิดหนึ่งคือตอนนี้มันพ่นไม่โดนบางตัวนะครับ ก็เลยอัพ Dex ไว้นิดหนึ่งนะครับ status ประมาณนี้ skill ต่างๆ ผมขี้เกียจพูดอ่ะมันทุกคนมันก็อัพเหมือนกันนะ แต่ว่าที่สำคัญน่ะมันจะมีพวกอ่ะพ่นไฟใช่ไหม แล้วก็อันนี้ครับ Deep Pen Damage Deep Pen Damage เนี่ยหรือว่า Deep Cut เนี่ยมันจะทำให้เราพ่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะ stack ได้ 5 ครั้ง ก็คือครั้งที่แรงสุดเนี่ยก็คือครั้งที่ 5 โอเค ประมาณนั้น อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับHP All Right 10 Call Justice 5 นะครับ Frenzy ก็อัพไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเราใกล้ตายใช่ป่ะ เรากด Frenzy เลือดเต็ม โอเค ประมาณนั้น ส่วนอันนี้ที่ผมใช้นะครับ เป็นตรงนี้เลย buff ประมาณนี้ Endure หลอดล่า HP All Right แล้วก็ Sync นะฮะ ประมาณนี้ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือ rune เนี่ยผมไม่อยากพูดเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเยอะจัด แต่เอาเป็นว่าที่สำคัญสำคัญนะผมอัพเต็มแล้ว พวก Dragon Breath นะครับ ผมจะพูดคร่าวๆก็คือมี Dragon Breath ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู Dragon Breath อยู่ไหน นี่ครับ อัพเต็ม6กี่จุดวะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 จุดปะประมาณเนี้ย แต่อัพเต็มครับ Dragon Breath อัพเต็ม Aura Blade ใช่ไหม อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือ Aura Blade Aura Blade นะวะ ซื้อ Aura Blade เนี่ยก็อัพให้เต็มนะครับ นี่มี1 2 3 ใช่ไหมข้างบน แล้วก็ล่างซ้ายอัพเต็มครับ Aura Blade ครบ ต่อไปก็จะเป็นCall of Justice นะครับ Call of Justice อยู่ นี่ไหนวะ อ่ะ นี่ มี 2 จุดก็อัพเรียบร้อยนะครับ Call Justice 2 จุด มีอะไรอีกอะที่สำคัญสำคัญFurious Rage ครับ จริงๆ อันเนี้ยมันมี 3 จุดนะ นี่ครับ มันมีตรงนี้ Furious Rage คืออันเนี้ยมันอัพไว้เวลาเรากดใน Guild War เนี่ยมันจะทำให้สถานะต่างๆ ด้านข้างล่างเนี่ยหลุดได้นะครับ เราจะกันตรงนี้ไว้ แล้วก็อัพเพิ่ม อีก 1 จุด แล้วก็ 2 จุดตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มระยะเวลาให้เราอยู่ได้นานขึ้น อีกอันหนึงก็คือ Endure ทำให้เราแบบเดินเดินสบายขึ้นนะครับใน Guild War Endure ไม่มีสิ้นสุด ตรงนี้ก็อัพครบแล้ว นี่ครับ Endure ไม่สิ้นสุดทำให้เราบล็อก เอ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้อัพอัพเลยแล้วกัน โอเค อันนี้ครับ ก็ประมาณนี้คือหลักๆประมาณนี้เลย ที่เห็นว่าสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ ignore def นี่ ignore def ignore def เนี่ยผมก็อัพนะ เนี่ย อัพ อัพ อัพให้หมด ignore def rune นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ครับผมจะลองพ่นคนดูนะ อันนี้เป็น ตัวนี้นะหุ่นนะ ตั้งค่าเป็น Demi Human ปานกลาง แล้วก็คุณสมบัติไม่มีธาตุนะครับ คืออันเนี้ยผมจะลองอัพ level attribute armor เนี่ย ให้เป็น 1ก่อนนะครับ ให้เป็นค่าเริ่มต้นก่อน อ่ะ dummy strength ความศูนย์เลยนะ เราลองพ่นกันดู อ่ะ buff นะครับ เอ้ย แป๊บนึงนะครับ buff พ่น เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มันจะ stack ที่สูงที่สุด มันจะบอก ปึ๊บ เนี่ยครับ ก็คือ2ล้าน6 2639K นะ อันนี้ 2639K ใช่ป่ะ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนเป็นหอกไฟดูนะ อันนี้เปลี่ยนแค่หอกก่อนนะครับ หอกไฟนะเนี่ย บวก 15 เหมือนกัน ออฟเป็น ignore def 15 ใช่ไหมครับ แล้วก็อื่นก็ไม่ได้มีอะไร เป็น attack strength free จริงๆ ควรจะต้องเป็น damage increase นะ ตรงเนี้ย โอเค ใส่ สับการ์ดแป๊บหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 269 ใช่ไหม เดี๋ยวผมขึ้นเลขให้ดูด้านข้าง อ่ะ ทีนี้ครับ เปลี่ยนแค่หอกพ่นไฟนะ เราลองพ่น โอ้ บัฟ ดูครับ 3 ล้านแล้วนะ 3 ล้าน 1 3 ล้าน 3 3 3 5 2 โอเค ซึ่งหอกพ่นไฟจะเห็นได้ว่ามันแรงกว่า ใช่ไหมฮะ เนี่ยดูมัน buff อีกทีหนึ่งอ่ะ 3352K ก็คือ3ล้าน3อะประมาณ ทีนี้ถามว่ามันดีไหม ผมว่ามันก็ดี ทีนี้ครับ ผมจะลองให้ดูอีกอันหนึ่งก่อน ถ้าเราหอกพ่นไฟใช่ป่ะ แล้วเราใส่ของแบบเซตเจาะเลย เซตเจาะเลยนะ ดูนะ ใส่ผ้าคลุม แล้วก็โรซ่าบาซิเลตเลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนการ์ดด้วยอ่ะ เปลี่ยนการ์ดใช่ไหม ใส่เหมือนเดิม ปุ๊บ อุ้ย โทษทีครับ อึ๊บ อ่ะ ใส่เหมือนเดิมเลยนะ เจาะอย่างนี้เลย เซตเจาะของจริงเลยใช่ไหม เพราะว่าโรซ่าเนี่ยมันเจาะเพิ่ม 25 ใช่ป่ะ Ignore Def 25 เนี่ย แล้วก็อัพขั้นเต็มเนี่ย ไม่ได้ Attack อีก 3 ผ้าคลุมก็ Ignore Def อีก 15 อัพขั้นเต็มได้ Attack อีก 13 โอเค ประมาณนี้ เราลองดู ลองพ่นดูนะครับ buff 24 26 27 29 31 32 3280 3280 ครับ คือมันเท่ากัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอันเนี้ย หุ่นตัวเนี้ย มันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรกัน ไม่มีกัน ใช่ไหม ทีเนี้ยเดี๋ยวผมลองอย่างหนึ่งให้ดู คือถ้าหุ่นน่ะมีกันน่ะจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะ กลับมาใส่เซตเดิมก่อนนะ โอเคอันนี้เซตเดิมนะครับเซตแรกที่เราลองกันใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันถ้าหุ่นเนี่ยผมปรับหุ่นนะ ให้เป็น Demi Human ปานกลางแล้วก็ คุณสมบัติเนี่ยไม่มีแต่ Level Attribute Armor เนี่ยผมลองเอาสุดเลยก็คือเกาะเนี่ยขั้นสุดเลยแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยผมเอาสัก40ไหม Dummy Strength นะแบบนี้นะลองดูโป๊ะ ทีเนี้ยเราลองมาพ่นกันใหม่ดูครับ โป๊ะ ให้ดูเจาะก่อนดีกว่า เจาะนะครับเจาะของผมตอนนี้จะอยู่ที่ Ignore Def ครับมัน 7.5% ใช่ป่ะแต่ว่าหอกงาเนี่ยมันเจาะ100ซึ่งมันก็คือ107.5 ประมาณนะฮะเนี่ย อันนี้ลองพ่นดู บัฟใหม่ก่อนปึ๊บ จะแรงสุดที่เท่าไหร่ ดูครับ 865,828 ดูนะจำไว้นะ86 865 828 865828 ทีนี้ผมลองเปลี่ยนแค่หอกนะ หอกอันนี้ซึ่งหอกอันนี้มันไม่เจาะใช่ป่ะมันเจาะแค่15ใช่ไหมแล้วไอ้หอกงานเนี่ยมันเจาะ100เดี๋ยวลองให้ดูนะมันจะไม่นับเกาะใช่ไหม หอกเมื่อกี้8 8 8เท่าไหร่นะนั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นเลขให้ดูนะว่าเท่าไหร่ความต่างของมัน ทีนี้เรามาดูหอกนี้นะครับคืออันนี้เท่าเดิมเห็นไหมเท่าเดิมทุกอย่างนะ พ่น 340,000 380,000 401,000 405,000 490,000 503,000 503,000ต่างกันไหม คือหอกงาแรงกว่า นึกออกปะคือถ้าทำเจาะไม่ถึงอะผมว่าหอกงาแรงกว่าอันนี้นะ535550ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผมลองใส่โลซ่าเลย ใส่ผ้าคลุมด้วยแล้วลองปรับ ลองใส่การ์ดเหมือนเดิมเลยนะให้มันเหมือนกันทั้งที่มันไม่ได้ต่างอะไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะได้หายข้อสงสัยนะครับมา ใส่แบบนี้เลยเซตเจาะ มาดูเจาะว่าเท่าไหร่ เจาะเนี่ยผมจะอยู่ที่ 62.5 นะครับ เดี๋ยวใส่มูหนักดาวได้ไหม เดี๋ยวจะได้เจาะเยอะๆหน่อย มูหนักดาวอยู่ไหนวะอันนี้ ผมออกมา ใส่ เจาะเอากบแดงออกซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเซตนี้นะเพราะว่าเวลาในวอลเราจะยืนไม่ได้เลยคือแบบโดนนิดเดียวป๊อกแป๊กตัวบางจัดโอเค ทีนี้ลองพ่นอีกทีหนึ่งเท่าเดิมนะดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเท่าเดิมพ่น แบบเซตเจาะสุดๆเอ้ยให้ดูเจาะก่อนดีกว่าพ่นก่อน 805,098 นะครับ 805,098 แต่ว่าเราบางจัดนะครับ status เท่าเดิมดู ignore def ignore def เนี่ยจะอยู่ที่ 77.5 นะครับ อ่ะคนเท่านี้ เป็นไง อ่ะทีเนี้ย ลองดูหอกงาถ้าใส่เจาะถ้าหอกงาเจาะเพิ่มขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นดูนะ ถอด เสียบการ์ด เสียบการ์ด อ่ะพ่น ดูครับหอกงา นี่ครับประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามัน ผมว่าเวลาผมวอลจริงอ่ะผมชอบตัวที่แบบยืนได้หน่อยมากกว่านะเดี๋ยวดูนะคือเซตวอลจริงๆผมว่าผมจะใส่ประมาณนี้ กบแดงเนี่ยใส่ หมูหนักเนี่ยฝากผมไม่ได้สนใจ แล้วก็โล่ static ครับสำคัญจัดเพราะว่าทำให้เรายืนได้ ใส่นี้ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยใส่เป็นเมทิวนะครับแล้วก็เอาการ์ดนี้มา ผมอยากยืนได้หน่อย อ่ะอันนี้ลองเป็นหอกงาก่อนอันนี้คือเซตวอยนะเปลี่ยนกันแค่หอกอีกทีนึงนะฮะแบบมีเกาะด้วยนะอ่ะอันนี้นะ พ่น ปึ๊บปึ๊บ600,000 69 78 86 865 865เนี่ยเป็นไง แล้วดูหอกพ่นไฟดิ ดูหอกพ่นไฟดิเมื่อกี้865ใช่ป่ะ นะ ดูดิแค่ damage ต้นก็รู้แล้ว ว่าไหนแรงกว่า ดูดิ คือถ้าทำเจาะไม่ถึงอ่ะผมว่าหอกงาดีกว่าแถมยืนได้อีกด้วย ดูไหมฮะผมเลยคิดว่าตัวหอกพ่นไฟเนี่ยเราต้องทำเจาะให้ถึงนะครับถึงจะแรงซึ่งจริงๆแล้วอ่ะของด้านขวาครับมันจะมีหมวกใช่ไหมเอ้ยมันจะมีอันเนี้ย ครับ ignore def เนี่ย20แล้วก็ข้างหลังเนี่ย ignore def อีก20คือมันจะทำให้เราเจาะ100กว่านะถ้าเราไปวอลเนี่ยหอกไฟอ่ะยังไงก็จะแรงกว่านึกออกไหมครับเพราะว่าไอ้ของตรงเนี้ยมันส่งผลแค่ในกิววอลไอ้เนี่ยไอ้ของบ้านกิวเนี่ย ผมเลยคิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราจะทำวอลหอกพ่นไฟอ่ะก็สุดกว่าไงก็สุดกว่าแน่ๆก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบการเล่น Knight พ่นไฟนะครับ สาย war โดยเฉพาะเลย แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมคิดว่าจะมาลองรีวิวเรื่องสายดาบอ่ะ อันนี้ลองดูเซตดาบก่อน นี่ครับ อันนี้คือเซตดาบผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ดูนะครับว่ามันจะแรงได้ประมาณไหน โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย